มุม caster ได้ toe in camber ก็พอได้ toe in toe out โอเค นี่ได้อยู่ จบ ตั้งศูนย์ล้อ ยางหลุดพุ่งเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย โอเคไหมโอเคโอเคเปลี่ยนใหม่แล้วอันนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้ว น็อตแน่นทุกตัว ลูกหมากบนเปลี่ยนใหม่ น็อตแน่นแล้วชิดล็อกแล้ว โอเค toe in toe out พุ่งโอเค ยางนิดหน่อย ไอดีอยู่